อยู่ที่ชัยภูมิ ขอให้ปู่ ช่วยคุ้มครองปกป้องรักษา น้องแอนน้องบอยน้องอาร์ตทุกคนในคณะด้วยใจเกินร้อยดอกเอิญสีแด
ป่า
ง ขอให้ปู่ช่วยดูแล
ด้วยค่ะ
รักษาด้วยนะคะปกป้องรักษาให้เดินทางปลอดภัยไหมยายพูดแล้วใช่ไหมหนูพูดตามยาย
ป่
มา เร็วๆ
เอ๊ะ
มันฮ้อนเนี่ยเห็นบ่น่ะ ฮ้อนบ่บัดนี้ ฮ้อน <laughs> มันฮ้อนคอยบอกแล้วว่ามันฮ้อน
แต่เด้แต่เด้แต่เด้มาเนี่ย
จ้า สวัสดีค่ะ
แต่เด้หนูอยากตีคอง
บ้านเลยอยากจะเตรียมไปห้อง
หนูอยากได้เหรอ
แต่น้องเพชรน้องพลอยครับ จะตีข้อ อ๋อ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อ่า
ไม่ใช่
ตาก็เอาอีกอันหนึ่งให้คนหนึ่งตาหยิบให้คนหนึ่งอ่ะ ตาหยิบคล้องให้อีกคนหนึ่ง ตา
ไหนดูสิคนไหนขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ค่ะ
กัน
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
นะ
มาปอย
จะได้จะได้จะได้ทำให้หนูหน่อยหนูอยากกิน
ตา เอาคล้องให้หนูอันหนึ่ง
หนูจะเอาไหน
นั่นแหละ นี่หนูอันนี้ สาธุก่อนนะลูก สาธุก่อนดูยายทำ สาธุนี่ดูดูนะถ้าใครสาธุจะเสียงดังนะ รองเท้า จะไปกราบปู่คุณผู้หนึ่งหอดคุณแล้ว จ้าหนูถอดไว้ตรงนี้นะลูก อืมมึงไหน ตา เสื้อค่อยกระดุมออก
ของ
แค่ถ้างั้นปู่ไม่ให้ไม่ให้ตีมันจะไม่ดัง
ตาเล่ขอตั้งนะ ตาเล่
ใคร
จะได้มาดูตาเล่มาดู
ใครไม่เชื่อยายก็ช่างอ่ะ
อะไรนะเต็นเต็น
จะตีกลองไม่ดังเลยถ้าใครไม่มาไหว้ปู่อ่ะมา มากราบลง มา
ไม่
ทำไมหนูไม่ถอดรองเท้า
ไม่
น้องเพชร
จะเพชรดู เก็บเพชรดูปู
ดูปู่อ่ะดูมานี่มานี่มานั่งนี่พี่พลอยเดี๋ยวยายยายพาไหว้ปู่เสร็จปุ๊บ ยายจะพาไปตีฆ้องแล้วก็ยายจะพาไปไหว้ปู่ขาวทางโน้น
ขอพ่อทองในพอทีกองด้วยไหมคะ
ได้ค่ะลูก
ขอทุกคนยังคะ
ขอโทษค่ะ
อาจารย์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 ไม่นั่งกับเด็ก
ค่ะมามามาไหว้พระ อ่าไม่นั่งก็ไม่เป็นไรเอายายจะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ เว้ยเว้ย อาจารย์อาจารย์ เว้ย
สั้นหน่อยสิ ไม่เอานะลูกอย่าไปเต้นมันบาป คิด เพชรเพชรมันไม่ใช่ที่จะไปเต้นนั่นน่ะลงมา
พลอย
คอยเหรอคอยมาลงมา เอา
เอาเหอะเอาเหอะรำให้ปู่ดู
โอ้ลำถวายปู่
ใช่
นี่คืออะไร
จ้า
นี่คืออะไร นี่คืออะไร
นี่คือคำอธิษฐาน
นี่คืออะไรยูสนได้ว่าทุกคนจีจะดูนิดนิดนึง คนจีนิดนึงนะ
คุณครูคุณครูเหรอเนี่ยเอาคุณเอาคุณคิดโอ้ยคุณครูตีละ
ใจเสียงดังนะ
จ้าจ้าไม่เสียงดังหรอก
นี่อะไร
องค์พญาอนันตนาคราช เป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงเป็นเจ้าบาดาลที่มีเสียนถึงหนึ่งพันเสียน
โอเค โอเค
ที่รบชนะครุฑ สร้างเมื่อหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
พี่แตน
บวงสรวงใหญ่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมจ้า
พี่แตน
คุณครูไปชี้ให้หน่อย
อะไรนะ
คุณครูไปชี้ให้หน่อยเดี๋ยวนะแป๊บนึง
พี่กองปัวกามาว่าจะมาทำที่นี้
โอ้ย อะไรนะลูก
เอากองปัวจะไปแค่ที่นี้ค่ะ
อ๋อเหรอโอ้เยี่ยม
เยี่ยม
เอาไปเอาดอกไม้ปู่มาทำไมล่ะ
อันนี้ได้เหรอ
อ๋ออะไรจ๊ะโอ้ หลานข่อยไปเอาดอกไม้มาคล้องคอข่อย ไปเอามาตะน้ำ แม่มึงนี่ไม่ได้นะลูก เอามาไม่ได้ค่ะลูกอันนี้ของปู่ของย่า
เพชรเอามาจากไหน เพชรเอามาจากไหน
ไปตาปู
ไปจ้า
พ่อตา ตาก็จับโทรศัพท์ให้ก็ได้นะ
พุทธานิคนทานได้รู้ตัวทาไปตัวตัวทำพุทธา
อืม เออ พุทธาพะนะ มานี่มาทางนี้ลูกมาทางนี้ อ่ะหนูไปวางไว้ที่นี่หนูวางไว้เลยค่ะค่ะหนูวางไว้เลยนะจ้าหนูวางไว้
ค่ะ
โอเพชรนั่นเห็นไหมเนี่ยใครไม่ถอดรองเท้าจะเป็นอย่างนั้นไงลุกขึ้นมา ต้องถอดรองเท้าลูก
รองเท้าเหมือนทอง
เออเหมือนทอยพลอยถอดรองเท้าไปข้างล่างนู่นน่ะ หนูถอดออกเดี๋ยวนี้เห็นไหมเอามาด้วย เอารองเท้ามาด้วยค่ะ ขอโทษนะคะบางทีก็จะเสียงดังเสียงดังกับเด็กแต่ว่าโทรศัพท์ยายเอาไว้ตรงหน้ามันก็จะเสียงดังไปหน่อยนะคะ
我จะตัวถามว่าตัวโชว์ไปทำขึ้นมา
โอ้ยขอโทษปู่นะเห็นไหมนั่น มานี่มานี่ยายพา ไหว้ปู่นี่คำนี้คำอธิษฐานก่อนนี่ เนี่ยมีคำอธิษฐานอยู่นั่ง
เฮ้ย
นั่งลงตรงนี้ก่อน ดูนะยายจะพูดแล้วนะเออเออเอาเอาเต้นเต้นให้เต้นให้ปู่ดูก็ได้อะหนูเป็นนักร้องหนูเป็นลูกแม่แอนพ่อบอยนะคะวันนี้หนูมาหาปู่กับย่าแทนพ่อกับแม่ พ่อกับแม่หนู จะไป ทำการแสดงอยู่ที่ชัยภูมิ ขอให้